นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตีติณโอกาสบัดนี้ ขอวโรกาสพระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคณะอำเภอ และท่านเจ้าคณะตำบลตลอดถึงเจ้าคณะพระสังฆาธิการ และขอเรียนเจริญพร ญาติโยมทุกท่าน ที่ได้แบก บางบัน แบกสังขารมาร่วมด้วยช่วยกัน บำเพ็ญกุศล ในวันนี้ เพื่อถวายเกียรติแก่ ท่านพระครูวิมลธรรมทาน ซึ่งผู้ที่จากไปนั้น มีพระคุณอันใหญ่หลวง สุดจะคลนานับได้การทำบุญนั้น ต้องทำด้วยตัวสติ ถ้าขาดสติแล้วจะหาอะไรก็ไม่ได้ดี อย่างเช่นเช่น อาตมาเอง กล่าวนโมสามจบ พังไปกล่าวนโมขึ้นไปอีกก็เป็นจบที่สี่ ทุกคนก็เอ๊ะ ทำไม จึงกล่าวนโมสี่จบ ก็เลยขอ ว่าเรื่องนโมก็แล้วกัน เพราะในคืนวันนี้ เป็นคืนของวันที่ห้า การบำเพ็ญกุศล ฟังพระสวดพระพิธรรม เพื่อให้เกิดหิตานุหิตประโยชน์ เกื้อกูลกับพวกเรา อันบาลีที่กล่าวกันไว้ว่า นะโมตัสสะ ที่เรากล่าวกันสามจบนั้น เราเป็นชาวพุทธ ไม่ว่าเด็กเล็กเด็กแดงผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าใครกล่าวไม่ได้เสียเหลี่ยมของความเป็นชาวพุทธ เพราะว่านะโมนี้มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ สถิตมั่นในตัวเอง เราจะดูได้ว่า เวลาเราจะตัดผมไฟ เด็กครบเดือน หรือครบเจ็ดวันหรือกี่วันก็ตามที หรือจะตัดจุก ลูกหลานเราก็ดี เราจะเอาตะไคร้ไปแช่ไว้ในน้ำมนต์ และเมื่อเอามากิบทางผม เวลาเราว่า นะโม ตัสสะ คือตัดผมเลย ตัดเอาเสนียดจังไรตัดเอาอัปมงคลทั้งหลายทั้งปวงตัดเอาโรคภัยไข้เจ็บออกไปให้สิ้นไป ทั้งทั้งคำว่านะโมตัวเนี้ยแปลว่าขอนอบน้อม นะถ้าเรารวมความว่าขอความนอบน้อมแก่ข้าพเจ้าจงมีแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า นะโมเนี่ย มีผู้กล่าวถึงห้าคน ห้าท่านด้วยกัน นะโม คำแรกตัวเนี้ย สาลีคี สาตาคิริยักษ์เป็นผู้กล่าวท่านแรก และตัสสะ อสุรินทราหูเป็นผู้กล่าว ภควโต ท้าวจตุ ท้าวจตุมหาราชเป็นผู้กล่าว อรหะโต ท้าวสักกะ เป็นผู้กล่าว สัมมาสัมพุทธัสสะท้าวมหาพรหมเป็นผู้กล่าว ห้า ห้าผนวกพอดี เท่ากับคืนที่ห้าของวันนี้ ฉะนั้นนะโมอันเนี้ย เราสวดได้ว่ากันได้แต่เราต้องเข้าใจว่า ผู้ที่กล่าวมีถึงห้าคน และในการที่พวกเราไปไหว้ พระพรหมสี่หน้า ก็เราต้องเชื่อมั่นเลยว่าพระพรหมนี่ต้องมีจริงสละมั้ง เราจึงกล่าวกันในบทนี้ว่าพระพรหมเป็นผู้กล่าว สัมมาสัมพุทธัสสะนั่นเอง ฉะนั้นพระพรหมเนี่ย กล่าวกันว่ามีสี่หน้า เปรียบประดุจในธรรมในศาสนาพุทธ มีสี่ประการ คือพรหมวิหารธรรม ในพรหมวิหารธรรมนั้นประกอบไปด้วยเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา ฉะนั้นคนที่จะเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีนั้นจะต้องมีคุณธรรมสี่ประการ และอีกในหนึ่ง วันที่ห้า ของการสวดพระอภิธรรม เราจะดูได้ว่า นะโมพุทธายะ ที่เราพยายามท่องกันเหลือเกิน แม้แต่เวลาใครเป็นฝี หรือใครมีโรคภัยไข้เจ็บ เท้าบวมหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ เวลา พระอาทิตย์กำลังจะตกดินโพเพโพเพเนี่ยเขาให้หันหน้าไปทางทิศตะวันตก แล้วก็มือเนี่ยรูปตั้งแต่ศีรษะ แล้วก็กั้นใจว่าหายสิ้นสาบสูญไปด้วยนะโมพุทธายะ แล้วก็ปัดออกจากตัวไป อย่าไปปัดเข้าหาตัวนะ นี่คำว่านะโมพุทธายะ ก็มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว ทั้งๆทที่นะโมพุทธายะเนี่ย จำเดิมแต่เขากล่าวกันว่า มีพญาเผือก ฟักไข่อยู่ ฟักไข่อยู่แล้ววันหนึ่ง บิน ออกไปหาอาหาร ขณะที่โบยบินเสร็จเรียบร้อยหาอาหารเสร็จก็จะกลับมายังรังของตนเอง ปรากฏว่าไปเจอพายุ พัดมาทำให้พญา กาเผือกเนี่ย ต้องพัด ต้องลงมาพักก่อนให้พายุหายสิ้นก่อน และแล้วเมื่อพายุหายสิ้นเนี่ยพญากาเผือกเนี่ย ก็บินกลับรัง พอบินกลับรังเท่านั้นแหละ ไข่ที่ฟูมฟักอยู่ห้าฟองน่ะ กระเด็นกระดอนหายหมดเลย ไม่มีเหลือเลย เมื่อเป็นดังเนี้ย พญากาเผือกเนี่ยก็พยายามบินไป หาไข่ของตนเองก็ไม่เจอ จนถึงแก่ความตาย เมื่อตายไปแล้วนี่กล่าวกันว่าไปเกิดเป็นท้าวพกาพรหม อยู่ในสวงสวรรค์ และไข่ทั้งห้าฟองเนี่ย กระเด็นกระดอนไป ไข่ฟองที่หนึ่งเนี่ย แม่ไก่เอาไปฟูมฟัก กกไว้ ฟองที่สองเนี่ย นาคเนี่ยแม่นาค เอาไปฟูมฟักเก็บไปบำรุงรักษา ฟองที่สาม แม่เต่า เก็บไปฟูมฟัก บำรุงรักษา ฟองที่สี่แม่โค นำไปบำรุงรักษา และฟองที่ห้า ราชสีห์ นำไปบำรุงรักษา ครั้นได้ กฎเกณฑ์ตามธรรมชาติ ไข่ทั้งห้าฟองนี้ก็แตกออกจากฟอง เมื่อแตกออกมาแทนที่จะเป็น <coughs> กา หรือเป็นสิงสารสัตว์ก็เปล่ากลับกลายเป็นเด็ก ทารกทั้งห้าคน เมื่อเป็นทารกทั้งห้าคนเนี่ย ก็เลยเอ๊ะเรานี่แปลกเรามีพ่อมีแม่เป็นสิงสาราสัตว์หมดเลย พอจำความได้อะไรได้ก็เลยถามว่าพ่อแม่ ทำไมฉันเป็นคนพ่อทำไมเป็น เป็นราชสีห์ แม่เป็นแม่ไก่ แม่เป็นแม่เต่าอย่างนี้เป็นต้น ท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมสิงสารสัตว์เนี่ยพูดได้แล้วฟังคำพูดของคนรู้เรื่อง ก็เราดูสิ นกแก้วนกขุนทอง มันยังพูดได้เลย ในปัจจุบันนี้และในสมัยก่อนเขามีวิชา เรียนวิชาไตรเพท จึงเชื่อได้ว่า นกเราเนี่ย ฟังความ ความได้สิงสารสัตว์ก็รู้ความได้ สิงสารสัตว์เหล่านั้นก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขาเองเนี่ย พายุมาก็ไปหลบ ไปเจอไข่ก็เก็บมาฟูมฟักเลี้ยงออกมานี่ ต่างคนก็ต่างเล่าให้ลูกตนเองฟัง เด็กทั้งหลายห้าคนเนี่ย มานั่งจินตนาการต่างคนต่างคิด เราอยู่ไม่ได้แล้ว เราออกบวชดีกว่าไปเป็นฤาษีชีไพร พอคั้นออกบวชเท่านั้นแหละ ปฏิบัติ พรหมจรรย์ตามคติของฤาษี มีฤทธิ์มีฌาน วันหนึ่ง พอมา เจอกัน ห้าฤาษี ห้าตนนี้เจอกัน พอเจอกันก็ต่างคนก็ต่างสนทนาธรรมะกัน เมื่อสนทนาธรรมะกันแล้วนี่ก่อนจะจากกันก็ถามว่า อาสมท่านอยู่ที่ไหนหรือ เออฤาษีแต่ละตนก็บอกอาสมอยู่ตรงนั้นตรงนี้บอกกัน ฤาษีตนนึงถามว่านี่พ่อแม่ท่านชื่ออะไรหรือ เออฤาษีบอกเราไม่มีพ่อมีแม่ เรานี่มีแม่เป็นไก่มีแม่เป็นเต่า มีพ่อเป็นราชสีห์เออ ก็บอกกันอย่างนี้ ฤาษีทั้งห้านี่กลับมานั่งคิดเออ เราทำไมมีพ่อแม่เป็นสิงสารสัตว์คล้ายกันอย่างนี้ ก็เลยมาสนทนากันต่อว่า เรามี อัธยาศัยหรือมีภูมิหลังเป็นอย่างไร เมื่อดังกล่าวมานี่ก็เลยตั้งจิตกันว่าฤาษีทั้งห้าเนี่ย มาอธิษฐานจิตอธิษฐานใจกันว่า ข้าพเจ้าทั้งห้าคนเนี่ย ขอตั้งสัจจะอธิษฐานว่าใครหนอเป็นแม่ข้าพเจ้า ใครเป็นพ่อข้าพเจ้า อธิษฐานจิตอยู่อย่างเนี้ย พออธิษฐานเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ปรากฏว่าการอธิษฐานนั้นบรรลุเป้าหมาย ท้าวพกาพรหมน่ะ อยู่บนสวงสวรรค์ที่นั่งนี่แข็งกระด้างหมดเลย ก็เลยคิดว่าเอ๊ะใครนะ มาต้องการ ทำที่นั่งเราแข็ง มองดูไปดูมาก็โอ้ฤาษีห้าตนนี้ นี่เอง อธิษฐานจิต ต้องการลูกใครเป็นพ่อเป็นแม่ พกาพรหมก็ทราบ ก็เลยลงมา ในท่ามกลางฤาษีทั้งห้า แล้วก็บอกฤาษีว่าเราเนี่ยเป็นแม่ของพวกท่าน เขาเล่าให้ฟังว่าบินออกไปหาอาหารและเจอพายุ แล้วกลับมาถึงรัง ไข่ทั้งห้าฟองก็กระจัดกระจายหายสาบสูญไป แล้วก็มาถึงบัดเนี้ย ท่านทั้งหลายมาบำเพ็ญเพียร และอธิษฐานจิตอย่างรู้เราก็มาปรากฏกายให้รู้ว่าเรานี่เป็นพ่อเป็นเป็นแม่ของเจ้า ฤาษีก็รู้อ๋อนี่แม่เราเป็นพกาพรหมนะ ปลื้มใจ ก็ดีใจว่าเรามีแม่เป็นกาเผือก แล้วปัจจุบันนี้จุติแล้วไปอยู่บนสวงสวรรค์ ปลื้มใจ นี่แรงอธิษฐาน แรงอธิษฐานเนี่ย ไม่ผิดอะไรกับท่านพระครูวิมลธรรมทาน และพวกเราทุกคนทุกท่าน ที่มากันในวันนี้ต้องการอธิษฐาน จิตอธิษฐานใจขอให้คุณพ่อจ้อย ไปสุคติภูมิ อย่าได้ห่วงอะไร อาวรณ์ กับสังขาร ที่ละไว้ในมนุษยโลกนี้ แต่ขอให้ดวงวิญญาณนั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน หรือตามภาษาธรรมะเรียกกันว่าให้เป็นเอกคตาอารมณ์ และขอให้จิตดวงนั้น ไปอย่างสุคติ เวลาเราวางดอกไม้จันทร์ เราจึงกล่าวคำว่าสุขโตสุขโตสุขโตแปลว่าไปดีแล้วไปดีแล้วไปดีแล้ว อย่าว่าแต่การวางดอกไม้จันทร์ว่าสุขโตเลย แม้แต่การเจิมรถ เราก็ยังเจิม คาถาว่าสุขโตสุขโตสุขโตไปดีแล้วไปดีแล้ว และ แรงอธิษฐานจิตตรงนี้แหละ ทำให้รถคันนั้น คว่ำตลอดทางไม่มีหงายไม่มีตะแคง ด้วยเหตุนี้พวกเราที่มาร่วมด้วยช่วยกัน ในวันนี้ จึงต้องการถือ สัจจะบารมีหรือสัจจะอธิษฐาน ต้องการให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อจ้อย ด้วยวัยอายุแปดสิบแปดปี แปดสิบแปดปีนี่เป็นเลขอัศจรรย์นะ ก่อนที่หวยมันจะออกงวดนี้ ที่ วัดอาตมาเนี่ย มีโรงเรียนมัธยมอยู่ ก็อยู่ติดกับกุฏินี่แหละ วันนั้นเป็นวันที่เขาเปิดเรียนเป็นวันที่สิบห้า ปรากฏว่ารถคันหนึ่งเนี่ย มันไปจอดอยู่หน้าเสาธง เด็กพันกว่าคนเนี่ย เข้าแถวไม่เป็นระเบียบเลยเพราะมีรถไปจอด ทีนี้ เมื่อรถไปจอดเสร็จเรียบร้อย ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะตรงเสาธงนั้นน่ะ เราได้เอาท้าวเวสสุวรรณไป ประดิษฐานอยู่ตรงนั้น นักเรียนใครๆก็ ตำหนิมากมายรถคันนี้มันไม่มีมารยาทเลย แต่เรากลับคิดตรงกันข้ามว่า รถกท แปดแปดเก้าเก้า เรากลับคิดเลยว่าเออท้าวเวสสุวรรณวสุธานี่คงศักดิ์สิทธิ์ ดลจิตดลใจให้ รถคันนี้มาจอดอยู่ตรงนี้ แล้วครูหลายคนก็ซื้อเก้าเก้า รถมันก็ออกหวยไม่ก็ออกได้ ฉะนั้นกระแสจิตกระแสใจนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ฉะนั้นคนเราเกิดมาเป็นคน ต้องรู้จัก การดำเนินชีวิตในทางที่ถูกที่ควร ในทางที่ถูกที่ควรในที่นี้อยากจะฝากแง่คิดไว้ว่า คนดีที่ชอบแก้ไข คนจังไรชอบแก้ตัว คนชั่วชอบทำลาย คนมักง่ายชอบทิ้ง คนจริงชอบทำ คนระยำชอบติ คนอุตริชอบพานหาเรื่อง คนจะครองบ้านครองเมืองต้องมีพรหมวิหารธรรม คนอันธพาลเป็นคนดักแผ่นดิน คนที่ไม่มีถิ่นเป็นภัยต่อสังคม คนอุดมด้วยธรรมนำมาแต่ความสุข คุณพ่อจ้อยตลอดชีวิต เป็นคนที่อุดมด้วยธรรมะ ถ้าไม่อุดมด้วยธรรมะ คงจะไม่ ให้ลูกชายตนเองได้บวชเรียนเขียนอ่าน ตราบเท่าทุกวันนี้ เข้ากับตำราที่ว่าซึ่งดีหนีโง่โตเซอร์อยู่ได้นานดี ซึ่งนี่ขอให้ศึกษาดีๆดีแน่นอนซึ่งดี ถ้าศึกษาดีก็หนีความโง่ได้แน่นอนซึ่งดีหนีโง่โตเซอร์บางคนเนี่ยบวชไปเนี่ยอย่างในเรื่องของพระ พระจุลปันถก บวชมาเนี่ยจำอะไรไม่ได้เลย เนี่ยเพราะมันมีอกุศลอกุศลวิบากตามติดตามมา แต่นี่พระลูกชายของคุณโยมพ่อจ้อย มีไหวพริบมีปฏิภาณ สามารถ ว่า พระปฏิโมกข์ได้ อานิสงส์ของการว่าปฏิโมกข์นั้นจะเกิดชาติใดถ้าเป็นสิงสารสัตว์ตัวนี่จะต้องไม่ต่ำกว่ากำมือ อานิสงส์เป็นเช่นนั้น ยิ่งไปกว่านั้น คุณพ่อจ้อย ชีวิตไม่เป็นหมัน มีพระ หรือลูกชายที่บวชเป็นพระเป็นพระครูสัญญาบัตร อานิสงส์ที่เห็นทันตานี่เห็นได้ชัดว่า ถ้าเกิดไม่ได้เป็นสัญญาบัตรขอไฟพระราชทานเพลิงเป็นกรณีพิเศษไม่ได้ และ ยังเป็นพระอุปัชฌาย์ สามารถทำคนให้เป็นพระได้ ทำคนให้เป็นเณรได้ ครั้งใด ที่ พระลูกชายพ่อจ้อย ได้ปฏิบัติศาสนกิจ นั่งพระอุปัชฌาย์ครั้งใดพลังอานิสงส์ถึงกับพ่อจ้อยทุกครั้งไป แม้แต่โยมแม่ที่จากไปเมื่อสองปีที่แล้วก็ได้อนุโมทนาบุญ ว่าพระลูกชายบวชใครก็แล้วแต่ ทำก็ได้เป็นพระ พ่อแม่ได้บุญทุกครั้งไป เช่นเช่นนางยักษินี ที่มีลูก คือ สานุสมณเณร สานุสมณเณรเนี่ยบวชเป็นเนร แม่ในบุพกรรมเนี่ยเกิดเป็นนางยักษินี ทุกครั้งที่ สมณเณรทำบุญกรวดน้ำให้กับพ่อแม่ในอดีตชาติทุกภพทุกชาติไป วันหนึ่งสมณเณรอยากสึก แม่ชีซึ่งเป็นแม่ในปัจจุบันชาติอ้อนวอนอย่าให้สึก สมณเณรก็ไม่ยอมต้องสึก และแล้วแม่ชีไปทำกับข้าวจะถวายเป็นมื้อสุดท้าย สมณเณรถูกผีเข้า แม่ชีตกใจมาก เรียกเพื่อนบ้านมาดูกัน คนหนึ่งมีความรู้เป็นบัณฑิตก็กล่าวว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวว่าผู้มีศีล อมนุษย์ผี ยักษ์คนธรรพ์จะไม่เข้าสิง พอกล่าวดังนี้เสร็จ สานุสมณเณรซึ่งถูกนางยักษินีเข้า เข้า แฝงอยู่นั้นก็เลยเล่าบอกว่าเราไม่ได้เป็นยักษ์ไม่ได้เป็นผีที่ไหนหรอกในบุพกรรมเนี่ยเราเป็นแม่ของสานุสมณเณร ทุกภพทุกชาติสานุสมณเณรทำบุญทำกุศลมากรวดน้ำให้เรา เราจึงเป็นใหญ่ กว่ายักษ์ที่อื่นแต่ถ้าลูกสึกไป เราใครที่ไหนเราจะทำบุญให้กับ กรวดน้ำให้กับเรา ด้วยเหตุเนี้ย เราก็จะออกแล้วฝากบอกลูกชายสามเณรด้วยว่าอย่าสึกเลย และนางยักษินีก็ออกจากร่างนั้นไป สานุสามเณรตื่นขึ้นมาเห็นคนเต็มเรือนหมดก็เลยถามว่าอะไรเกิดขึ้น คนก็เลยเล่าให้ฟังว่า นางยักษินีมาแฝงแล้วก็บอกว่าขอให้อย่าสึกเลยถ้าสึกไปแล้วแม่จะลำบากไม่มีใครกรวดน้ำให้ ด้วยเหตุนี้สานุสามเณรจึงบวชตลอดชีพไป เฉดเช่นท่านพระครูวิมลธรรมสถาน จะต้องถวายเป็นพุทธบูชาตลอดชาตินี้ ฉะนั้น ขอให้ท่านทั้งหลายปลื้มใจว่าเรามีเพชรเม็ดงาม เพชรเม็ดนี้ได้จรนัยมาดี อาตมาจำได้ว่า ท่านพระครูวิมลธรรมทานเป็นผู้ที่ฝักใฝ่ในพระวินัยเป็นอย่างยิ่ง แม้แต่อาตมาเอง ตอนดึกดื่น ท่องคำอนุศาสน์ ปกติอนุศาสน์จะกล่าว อนุญาสิโขแต่ปรากฏว่าคราวนี้เขาเปลี่ยนให้ว่าตาวะเทวฉายา เราโทรเอ๊ะตรงนี้มันจำไม่คล่อง ทำไมมันเกินตรงนี้มาก็จึงโทรศัพท์มาให้ท่องให้ฟัง เสมือนหนึ่งพระครูวิมลธรรมทานก็เป็นครู เป็นเพื่อนสาธมิกที่รู้ใจ และอยู่ประพฤติปฏิบัติวุฒานวิธีมาด้วยกันตั้งแต่พระครูอายุ พรรษาหกพรรษา มาเจอกันโคจรมาเจอกันได้จนตราบเท่าทุกวันนี้ และเสมือนหนึ่งเป็นเพื่อนสาธมิกที่รู้ใจกัน แม้นอาตมาจะอายุมากกว่าพระครูหลาย สักยี่สิบปีได้มั้งเนี่ย นะ จะดุ บางครั้งด่าเอาหยาบๆเลย ท่านก็อโหสิกรรมให้ไม่ถือโทษโกรธเคืองซึ่งกันและกัน ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าเขามีโยมพ่อ โยมแม่แนะนำพร่ำสอนมาดี ด้วยเหตุนี้เมื่อท่านจากไป ท่านพระครูวิมลธรรมทานจึงต้องบำเพ็ญกองการกุศลมากยิ่งยิ่งขึ้นไปเพื่อจะให้ โยมพ่อของตนเองมีเสบียงในสัมปรายภพ ซึ่งตามคติพวกเราเชื่อกันว่า เมื่อจุติหรือ วิญญาณออกจากร่างไป จะวนเวียนอยู่ในมนุษยโลกนี้ภายในเจ็ดวัน ใครจะทำบุญทำกุศลให้ก็สามารถยังรู้ได้ภายในเจ็ดวันนี้ เราจึงต้องทำบุญแล้วพอครบเจ็ดวันต้องทำบุญเป็นการใหญ่ เพื่อที่จะให้ดวงวิญญาณนั้นมีเสบียงบุญไปในปรโลก ครั้นพอมีเสบียงบุญเสร็จเรียบร้อย เดินทางเพื่อไปปรโลก ระหว่างเดินทางนั้นน่ะ ห้าสิบวัน ก็จะไปถึงฝั่งทะเล เราจึง เอาสตังใส่ปากบ้างเอาใส่มือบ้าง ให้ไปเป็นค่าเรือค่าจ้าง ลงแพไปในปรโลก แต่พวกเราก็ยังเกรงกลัวว่า เสบียงบุญจะหมด จึงต้องทำบุญห้าสิบวัน ให้เป็นเสบียงบุญ อีกวาระหนึ่ง แม้แต่ ไทยเราก็ยังถือเจ็ดวันห้าสิบวันประเพณีจีนเมื่อวานนี้มีวาสนา ได้ไปสวดมนต์พระพุทธมนต์ ที่วัดโพแมน ผู้แทนพระองค์ ก็ไปร่วมบำเพ็ญกุศล เขาก็ทำบุญห้าสิบวันเหมือนกันแต่จีน พอครบห้าสิบวันเสร็จ เออก็ลงเรือหรือโคจรต่อไป เราก็เกรงว่าครบร้อยวันเนี่ย ไปถึงยมโลก ยมพบาลหรือยมโลกจะต้องตัดสินอรรถคดีต่างๆเกรงว่าครบร้อยวันพ่อเราดวงวิญญาณแม่เราจะไม่มีเสบียงหรือเสบียงบุญจะหมดจึงต้องทำบุญครบร้อยวันอีกวาระหนึ่งเพื่อที่จะได้เป็นเสบียงบุญ สืบต่อไปนี่เราทำบุญเจ็ดวันห้าสิบวันร้อยวันเราเชื่อในคติอย่างนี้ ฉะนั้นวันนี้ พวกท่านทั้งหลายที่มาร่วมด้วยช่วยกันแสดงความเห็นใจให้กำลังใจกับท่านพระครูวิมลธรรมทานซึ่งเป็นที่น่ายกย่องอนุโมทนาสาธุการเป็นอย่างมาก โดยมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่ออำเภอหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลวัดโพใหญ่ ให้กำลังใจกับท่านพระครู แม้นอาตมาเอง วันนี้มันหลายงานเหลือเกิน และตั้งใจว่า ตอนแรกตั้งใจว่าเสร็จจากนี้ก็จะขึ้นไปขอนแก่น แต่ปรากฏไปไม่ไหว ก็เลย มาถึงนี่ห้าโมงกว่าๆโทรศัพท์ไปถามว่าตั๋วเครื่องบินขอนแก่นมีไหมหมดเรียบ ก็เลยไม่ได้ไปพรุ่งนี้ก็เลยตั้งใจพรุ่งนี้ถ้าไม่ไปขอนแก่นก็จะมาที่นี่ ฉะนั้นวันนี้พวกท่านทั้งหลายได้มาร่วมด้วยช่วยกัน ถวายความเห็นใจมาบำเพ็ญกุศล ในวาระนี้ต้องขออนุโมทนาขอบใจแทนท่านพระครูวิมลธรรมทาน ที่พวกท่านมาแสดงความ อะไร แต่ส่วนท่านพระครูอาจจะดีอกดีใจว่าพ่อไปสบายแล้วไปสุกโตสุกโตแล้ว เมื่อคิดตรงนี้ยังมานั่งคิดเลยว่าสมัยโยมพ่ออาตมา จากไป เราไปร้านปลาเผาด้วยกัน อาตมาฉันอาหารเป็นคำสุดท้ายเลย คำสุดท้ายกำลังจะฉันของหวาน โทรศัพท์กิ้งมาจากโรงพยาบาล น้องๆโทรบอกหลวงพี่อยู่ที่ไหน รีบมาโรงพยาบาลด่วนพ่อกำลังจะจากไปแล้ว แล้วบอกพ่อไม่ได้เป็นอะไรดิจะจากไปยังไงเขาบอกพ่อจะจากไปอยู่โรงพยาบาลเลิศศิลป์ เราก็รีบ นั่งรถกลับมา เดชบุญว่าตำรวจก็เรียกแล้วบอกนี่ ไปวัดสุทธารามแล้วก็จะจับจะปรับไงไม่ว่าขอก่อนเถิด แล้วก็พยายามให้เขาเปิดทางให้เราไปถึงโรงพยาบาล ไปถึงเขาก็ปั๊มหัวใจโยมพ่อ ปั๊มจนคอยเราเราจะบอกพอแล้วอย่าปั๊มหัวใจต่อไปเลยสงสารพ่อเหลือเกิน แต่ก็ดีใจที่พ่อไม่ทุกข์ทรมานมากมาย ฉะนั้นบุญกุศลที่ท่านพระครูวิมลธรรมทานและพวกเราได้บำเพ็ญนี้ก็เชื่อว่าจะเป็นเหตุกุศลวิบาก เกื้อหนุนให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อจ้อยไปสู่สุคติภูมิอย่างแน่นอน ทั้งเราก็ได้บำเพ็ญกองการกุศล นิมนต์พระ แปดรูปสวดพระอภิธรรมเพื่อฉลองศรัทธาพวกเรา ด้วยบุญกุศลเจตนาดีทุกท่านทุกคนที่มาในวันนี้และมาในวันก่อนๆขอจงเป็นหิตานุหิตประโยชน์เกื้อกูล ให้กับทุกท่าน จงมีสุขภาพแข็งแรง มาดแม้ว่าคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเพราะเราได้มีศีล รับสมาทานไปแล้ว มีสมาธิในการฟังทำให้ก่อเกิดปัญญาศีลสมาธิปัญญาครบบริบูรณ์จะได้กรวดน้ำแผ่ส่วนกุศลนี้ให้กับคุณพ่อจ้อย ผู้ละโลกละสังขารนี้ไปแล้วท่านจะได้ร่วมรับอนุโมทนา บุญจะได้สำลิดผลเป็นปตานุโมทนาใหม่สืบต่อไปขอดวงวิญญาณคุณพ่อจ้อย ถ้ามาดแม้นไม่สามารถจะอย่างรู้ด้วยญาณวิถีใดขอเทพยดาอารักษ์สัมมาทิฏฐิปฏิบัติมีองค์ท้าวเวสสุวรรณวัฒนพูดจงนำข่าวสารการกุศลนี้ไปบอกกับคุณพ่อจ้อย ท่านจะได้ร่วมรับอนุโมทนาบุญจะได้เป็นสำสำลิดผลเป็นปัตตานุโมทนาใหม่สืบต่อไปชี้แจงแสดงเป็นปกิณกะกถาสมควรแก่เวลาขอสมมุติยุติคงไว้แต่เพียงนี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้